สวัสดีค่ะ แชร์ข่าวเล่าเรื่องนะคะนำข่าวสารเหตุการณ์ต่างๆในปัจจุบันสาระความรู้ต่างๆมาแชร์และอัปเดตเพื่อให้ทันกับสถานการณ์ปัจจุบันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามข่าวสารใหม่ๆที่นี่นะคะแชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดตพร้อมลงทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุ 2564 ขอบคุณข่าวจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์ พร้อมแล้วลงทะเบียนรับเงินผู้สูงอายุ 2564 สำหรับผู้ที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป พร้อมตอบคำถามคุณสมบัติแบบไหนถึงมีสิทธิ์ ได้เงินเท่าไหร่ทำอย่างไร ดูกันเลยรัฐบาลเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำปีงบประมาณ 2564 สำหรับคนที่ปีนี้มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์และกลุ่มตกหล่นที่ไม่เคยได้รับเบี้ยมาก่อนรวมถึงผู้ที่เคยได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วแต่มีการย้ายที่อยู่ทะเบียนบ้านต้องไปลงทะเบียนเพื่อรับสิทธิ์ในปีงบประมาณ 2564 เช่นเดียวกัน โดยจะเปิดลงทะเบียนตอนไหนนั้นเราไปดูกันเลยนะคะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 เป็นต้นไปคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุมีดังนี้จะต้องไม่เป็นผู้ได้รับสวัสดิการหรือสิทธิประโยชน์อื่นใดจากหน่วยงานรัฐ รัฐวิสาหกิจหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ไม่เคยลงทะเบียนรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เป็นผู้ที่เกิดก่อนวันที่ 2 กันยายน 2504 ถ้าบัตรประชาชนระบุเฉพาะปีเกิดให้ถือว่าเกิดวันที่ 1 มกราคมของปีนั้น มีภูมิลำเนามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ตามทะเบียนบ้านที่ระบุไว้ลงทะเบียนบ้านที่ไหนสามารถติดต่อได้ที่เทศบาลองค์กรบริหารส่วนตำบล หรืออบต.สำนักงานเขต ในพื้นที่ที่ผู้รับสิทธิ์มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านซึ่งสามารถไปติดต่อด้วยตนเองหรือมีใบมอบอำนาจให้ญาติไปดำเนินการลงทะเบียนแทนได้ สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุโอนเงินวันไหนนั้นเบี้ยผู้สูงอายุจะโอนเงินทุกวันที่ 10 ของทุกเดือนในวันทำการซึ่งหากวันที่ 10 ของเดือนไหนตรงกับวันหยุด ภาครัฐจะดำเนินการโอนเงินให้ก่อนวันที่ 10 ในวันทำการและเบี้ยผู้สูงอายุได้เงินเท่าไหร่เรามาดูกันนะคะเบี้ยผู้สูงอายุจะแบ่งตามช่วงอายุแบบขั้นบันไดดังนี้อายุ 60 ถึง 69 ปีจะได้รับเดือนละ 600 บาทอายุ 70 ถึง 79 ปีจะได้รับเดือนละ 700 บาทอายุ 80 ถึง 89 ปีจะได้รับเดือนละ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปจะได้รับเดือนละ 1,000 บาท และนี่คือการอัปเดตล่าสุดสำหรับการพร้อมลงทะเบียนของผู้สูงอายุในปี 2564 นะคะ